เมื่อวานนี้พอดีเลย
อืม
คุณทักษิณไปแสดงวิสัยทัศน์
ครับ
และตอบคำถามหลายข้อคุณจักรภพได้ติดตามแน่ๆ
ผมได้ดู
แล้วก็เอาพูดกันตรงๆคือใกล้ชิดคุณทักษิณนะ
ครับใช่
ถูกไหม วันนี้เนี่ยคำถามเกิดขึ้นกับคุณทักษิณเยอะเลย
อืม
ตั้งแต่การตั้งใจจะออกมาแสดงบทบาท ผมยังคิดว่าท่านคุณทักษิณตั้งใจนะ
ครับ
กับการที่จะให้สัมภาษณ์ ไปแสดงวิสัยทัศน์ตอบคำถาม มันก็เลยคุณจักรภพวิเคราะห์ประเด็นนี้ว่ายังไง
คือผมไม่ได้คุยกับนายกทักษิณแต่ว่าเห็นด้วยแล้วว่าไม่ใช่เผลอ
อืม
อันนี้ไม่ใช่เผลอนะ
ครับ
ตั้งใจ ผมคิดว่าอันนี้เดาจากที่เคยรู้จักกันมาว่าท่านคิดว่าถึงเวลาละ
อืม
ที่จะต้องออกมาแสดงจุดยืนบางอย่าง
อืม
เรื่องที่ถือว่าเล็กน้อยกว่า
อืม
เช่นว่าควรไม่ควรอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันอาจจะต่ำกว่าความสำคัญว่าเอาประเทศชาติให้รอดแล้วตอนนี้
อืม
คือพูดง่ายๆว่าตัวนายกทักษิณเริ่มมองว่ามันจมหนัก
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจจมหนักแล้วมันพาให้สังคมจมตามไปด้วย
อืม
พอเศรษฐกิจมันไม่พอเนี่ยคนมันเกิดความเครียดต่อกันและกัน
อืม
มันก็นำมาสู่ปัญหาอื่นซึ่งเราไม่ต้องพูดถึงกันแต่ท่านก็พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าไหนคือจังหวะเวลา
อืม อืม
ที่จะเข้ามา
อืม
พูดง่ายๆตอนนี้ถ้ามานั่งกลัวตัวเองว่าจะโดนกล่าวหานี่จะผิดข้อนั้นพรรคจะเป็นยังไงเนี่ย
อ่า
ก็คงไม่ต้องทำงานแล้ว
อืม
เพราะนั่นคือจุดประสงค์คนที่วางกับดักเราตั้งแต่ต้น
อืม
คือไม่อยากให้ทำงานอะ
อืม
ไม่ว่าจะฟากไหนก็ตามนะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอะไร brave new world ก็ต้องฝ่าไป
ตั้งใจ
ผมคิดว่าตั้งใจ
ต้องการจะเรียกความเชื่อมั่น
ต้องการที่จะบอกว่าประเทศมันมีทิศทาง
อืม
เพราะว่านายกทักษิณพูดตลอดเวลาว่ามันไม่มีทิศทางตอนนี้
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเราก็มีส่วน
อืม
แต่ว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเหมือนรัฐบาลขุดดิน ขุดดินเพื่อจะเอาซากบางอย่างออกมาจาก กองที่มันมีคนมาถมทับไว้
ปลักหักพังอ่ะ
ทีนี้มันใช้เวลานานไปนิด
อืม
นานไปนิดหนึ่งจนกระทั่งคน
อืม
ก็รู้สึกว่าไม่มีความหวังผมคิดว่า
อืม
เมื่อวานนี้เป็นเรื่องความหวัง
อืม
ประเด็นคือความหวัง
อืม
อยากให้มีความหวัง
คุณจักรภพคิดว่าเป็นผลลบไหม
ก็ต้องลองชั่งดูครับเพราะว่าสมัยนี้ไม่มีอะไรบวกอย่างเดียวหรือลบอย่างเดียวละ
อืม
ถูกไหม
อืม
สุดท้ายมันก็คือว่าบวกมากกับลบหรือว่าลบเนี่ยมันคลายได้วันหลัง
อืม
เราถึงทำถูกไหม
อืม
ถ้าหากว่ามันลบแน่ๆเราก็ไม่กล้าเหมือนกันเรานักการเมืองอะประชาชนต้องชอบเราอะใช่ไหมเป็นอาชีพที่ต้องการความชอบของคนอะ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าประเด็นคือ เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยผมคิดว่าความเป็นผู้นำส่วนหนึ่งมันคือการเลือกจังหวะ
อืม
ผมคิดว่าทำหน้าที่ถูกต้องของท่านนะ
อืม
ถามว่าในฐานะอะไร ก็ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะพลเมืองไทย
อืม
ในฐานะคนที่ได้กลับบ้านหลังจากไม่ได้กลับมา17 ปี
อืม
แค่นั้นก็น่าจะพอนะ
ถึงแม้ว่าจะถูกยิ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์เลย
อืม
นายกเป็นลูกก็ยิ่งทำให้รัศมีของลูกเนี่ยถูกบดบังไหม
อืม
กลายเป็นว่าพ่ออยู่เบื้องหลังครอบครองสั่งการ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่คุณทักษะพบวิเคราะห์ว่าจะไม่มีผลอย่างนี้เหรอ
เรื่องนี้ผมคิดว่าคุณช่ออาจจะ <coughs> มีประสบการณ์คือ พอโดนวิจารณ์หนักๆเข้าเนี่ย บางทีมันกลายเป็นชาชินขึ้นมามันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ คือพูดง่ายๆว่าเอาผลอยู่ทีนี้โดนด่าอยู่ดี
New Normal
New normal
ไม่ทำก็โดน
ไม่ทำก็โดนยอมเป็นโรคนี้สลืมจะได้มีภูมิดีกว่า บางทีมันมาอย่างนั้นนะฟังดูไม่ค่อยเพราะนะ
เออเออ
มันเป็นอย่างนั้นนะ
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องเลยไม่คิดละ ไปเอาผลที่คิดว่าใหญ่กว่า
ไปเอาผลคือเรียกความเชื่อมั่นแล้วตอนนี้
เรียกความเชื่อมั่นให้รู้ว่าพรรคเพื่อไทยมีจุดยืนตรงไหน
อืม
เพื่อจะสู้กันในทางการเมือง
อ่า
เพราะว่าสำคัญที่สุดคือประชาชนต้องรู้ว่าใครจะพาประเทศไทยไปทางไหน
อืม
นี่คือประโยชน์ของประชาธิปไตย
อ่ะ
ถ้ามันมั่วไปหมดมันก็ไม่มีประโยชน์
คุณพรรณิกาคุณเห็นยังไงเรื่องบทบาทคุณทักษิณที่ออกมาแล้วก็เห็นตรงกันว่าตั้งใจอ่ะ
คือต้องดูบริบทของแหมดิฉันไม่ค่อยอยากจะชอบพูดคำว่า บริบท เท่าไหร่เลยนะคะ
บริบทคือดูองค์รวม
แต่ว่าต้องดูว่า งานนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันสองวันแน่
อืม
งานนี้ คุณทักษิณไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้นตอนที่คุณแพทองธารเพิ่งจะได้ดำรงตำแหน่งนายกแน่นอน
อืม
บริบทของงานนี้ต้องเกิดขึ้นในความคิดที่ว่าดิฉันเดาเองนะคะดิฉันคิดว่าคุณทักษิณคงเตรียมสำหรับการ come back on stage อย่างเป็นทางการของตัวเอง เพราะว่าเป็นช่วงเวลา
กลับมาเปิดตัวเลย
ใช่เป็นช่วงเวลาที่พ้นโทษอะไรต่างๆแล้ว
เดิมมันจะเป็น22สิงหาตอนโน้น
ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้จึงในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณแพทองธารเลยการวางแผนในจิตใจของคุณทักษิณอาจจะแค่ว่าเป็นการประกาศกลับมาสู่วงการการเมืองอย่างเป็นทางการของคุณทักษิณเท่านั้นเองนะคะเพียงแต่ว่าเวลามันมาประจวบเหมาะกับเป็นช่วงที่เพิ่งจะมีการโปรดเกล้านายกแล้วก็ยังไม่ได้ถวายสัตย์ยังไม่ได้แถลงนโยบายนะคะ
อืม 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 ครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่มันเกิดสุญญากาศเบาๆขึ้นนั่นก็คือรักษาการรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ต่อแน่นอนแต่ว่านายกรัฐมนตรียังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ใช่ไหมคะเราก็ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ทำนั่นทำไมไม่ทำนี่
อืม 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 อืม
แต่ทีนี้เนี่ย พอเราเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บแล้วคุณทักษิณก็ต้องน่าจะเพิ่งมีการมาปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือเปล่าไม่ทราบได้นะเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังจับตามองนายกที่ชื่อแพทองธารและมีข้อวิจารณ์เรื่องนายกพ่อลูกอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าดิฉันเคยพูดในหลายรายการแล้วนะคะก็จะพูดนิดนิดเดียวตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีทางสองแพร่งดิฉันเข้าใจที่คุณจักรภพพูดดีเลยว่า
อืม
อันนั้นน่ะคือทางแพร่งที่หนึ่ง
อืม
คือคุณทักษิณรู้สึกว่าณสถานการณ์นี้จำเป็นต้องออกหน้า
อืม
ไม่งั้นเอาไม่อยู่พูดตรงๆคือเฉพาะคุณทักษิณเท่านั้นที่จะเอาสถานการณ์ณตอนนี้อยู่ทุกอย่างมันหนักมาก
สถานการณ์คือ
ทั้งเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจความไม่เชื่อมั่นความผันผวนอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
อืม
คุณทักษิณคิดว่าต้องเป็นตัวคุณทักษิณที่มีเครดิตมีบารมีทางการเมือง
อืม
มีคนเชื่อถือเพราะว่าเคยสำเร็จมาแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีที่เราก็ต้องเข้าใจตรงกันว่าประสบความสำเร็จที่สุดในการเมืองไทยร่วมสมัยถูกไหมคะ
อืม อืม
แต่ว่านั่นคือแพร่งที่หนึ่งดิฉันเนี่ยอาจจะในฐานะที่ดิฉันเป็น นักการเมืองผู้หญิงที่อายุไม่เยอะแล้วก็โดนปรามาสโดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆมาโดยตลอดด้วยเรื่องเพศเรื่องวัย
อืม
ต่างๆเนี่ยดิฉันก็เลย โดยความเห็นส่วนตัวดิฉันอยากเห็นแพร่งที่สอง
คือ
ก็คือนายกแพทองธารที่เป็นนายกแพทองธารจริงๆคือเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่ใช่นายกรัฐมนตรีลูกคุณทักษิณ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าคุณแพทองธารเนี่ยเป็นนักการเมืองที่มีความตั้งใจและสามารถมี potential ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้แต่ว่าดูเหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณเองหรือแม้แต่คุณแพทองธารเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้เลือกทางนั้นดูเหมือนว่าจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อให้คุณทักษิณเนี่ยได้ come back on stage หรือได้กลับมารันวงการอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งพอพูดแบบนี้ไปเนี่ยดิฉันก็เลยเสียดายคือตั้งแต่อนาคตใหม่มาจนถึงพรรคประชาชน
คุณเชื่อในตัวคุณแพทองธารไหม
เราอยู่กับความเป็นไป
คุณพนิกาเชื่อในตัวคุณแพทองธารไหม
เนี่ยมันเป็นการเมืองที่ต่างกันเลยระหว่างเพื่อไทยกับ อนาคตใหม่เรียกว่าอนาคตใหม่แล้วกันก็รวมทุกพรรคนะ
อืม
ก็คือ เพื่อไทยเนี่ยเขาอยู่กับความชัวร์และความสำเร็จที่พิสูจน์มาแล้วในอดีต
ของคุณทักษิณ
ของคุณทักษิณและรัฐบาลสมัยนั้นซึ่งมีคุณจักรภพอยู่ด้วยนะคะ
อืม อืม
ใช่
ก็มีบทบาทที่โดดเด่น
อืม
อนาคตใหม่เนี่ยมันเป็นพรรคใหม่เนาะต่อให้ผ่านมา6ปีแล้วก็ยังถือได้ว่าเป็นพรรคใหม่อนาคตใหม่เนี่ยมันอยู่กับความเป็นไปได้ของอนาคต ความเป็นไปได้ที่ว่าพวกคุณทำไม่ได้หรอกเราก็จะบอกว่าเราจะพิสูจน์ให้ดูว่าเราทำได้นะเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่วันนี้เพื่อไทยและคุณทักษิณตัดสินใจในแพร่งที่หนึ่งก็คือ ความสำเร็จที่พิสูจน์มาแล้วในอดีต
เอาผู้ที่
แต่พวกเราอ่ะพวกเราอยากเห็นโอกาสแห่งความเป็นไปได้ในอนาคตที่คุณแพทองธารจะเป็นนายกที่ดีไง นึกออกไหม
ตรงนี้เนี่ยผม คิดว่าเราคงยังพูดอะไรไม่ได้จนคุณแพทองธารจะแสดงตัว
อืม
แต่นั้นนายกก่อนถูกไหม
ครับ
เพราะว่านี่คุณทักษิณอาจจะอยากอะไรของคุณทักษิณแต่คุณแพทองธารก็คงมีความอยากของตัวเองเหมือนกัน
อืม ครับ
ที่จะแสดงตัว
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปตามที่คุณช่อพูดหมายความว่าต้องรอเวลา
อืม
เพื่อให้นายกคนใหม่นี้ได้แสดงตัวตนชัดเจน
อืม
ต้องหลังแถลงนโยบาย
ว่าทำงานอะไร ใช่
อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
คือแสดงตัวอะไรไปมากตอนนี้ก็จะถูกจับผิดอีกแบบหนึ่ง
ใช่
เพราะยังไม่รับหน้าที่ประเด็นต่อ
ยังถึงได้บอกเมื่อกี้ที่คุณสรยุทธถามเนี่ยแหละคือมันถูกจับผิดหลายเรื่อง
อืม
จนต้องเลือกว่าเรื่องไหนมันน้อยกว่า
เออ
แล้วก็แต่จะเอาเรื่องใหญ่
เออ
โอเคเรื่องใหญ่ 2 in 1 ไปก่อน
อืม
ลูกนำพ่ออาจจะช่วย back up
เออ
ทางความคิด
อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราพูดทฤษฎีกับปฏิบัติต้องแยกจากกันได้เด็ดขาดว่านายกรัฐมนตรีแต่ละคนของไทยหรือประเทศไหนก็ตามไม่เคยมีใครบริหารคนเดียวนะ
อืม
ไม่มีนะ
อ่าอ่า
จะต้องมีทีมต้องมีคณะรัฐมนตรีต้องมีที่ปรึกษา
อืม
ต้องมีคนที่มีอิทธิพลต่อคนคนนั้น
อืม
ซึ่งอาจจะไม่บอกเราก็ได้ว่าเขาฟังใครมากหรือเชื่อใครมาก
อ่า อ่า
ไม่มีนายกที่ บริหารคนเดียว
อืม
เพราะนั้นผมยังคิดว่ามันดีกว่าที่ออกมาเห็นชัดเจนแล้วว่าใครมีอิทธิพลต่อใคร เพราะอย่างน้อยคนทั้งประเทศเนี่ยจะได้เดาได้ไงคุณทักษิณก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
มองมุมบวกเลย อ่า
ดีกว่าคนไหนที่ไม่รู้จักเมื่อไหร่ซึ่งคุณ
ก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประสบความสำเร็จสูงสุด
อุ๊งอิ๊งฟังอยู่ คิดว่าน่าจะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ที่สุด
อ่า อันนี้เขาก็เลยบอกว่าของแนวเพื่อไทยอยู่กับอดีต
ครับปัญหาก็คืออดีตมันกลายเป็นอนาคตได้เหมือนกัน
อดีตเป็นอนาคตได้เหมือนกัน
ใครบอกว่าอดีตไม่มีประโยชน์มันก็จะเรียนประวัติศาสตร์กันทำอะไรเล่า
เออ
ที่เรียนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าอดีตนี่แหละคือตัวที่จะชี้ถึงอนาคต
เออ
แต่แน่นอนทั้งนี้ไม่ได้รับอนาคตเป็นปัจจุบันสักทีก็ไม่ได้พิสูจน์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นก็คือว่าตัวอดีตไม่ใช่ไร้คุณค่า
เออ เออ อืม
ตรงนี้เลยผมอยากจะพูด อย่าทำอะไรที่ทำให้ คนแก่รู้สึกด้อยค่าเลย เนื่องจากว่า <coughs> โทษครับ คนในสังคมมันมีทุกเจนนะ
เออ
ในครอบครัวก็มีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย
ฮะ เออ
ถ้าหากเราเกิดไปบอกว่าเด็กรุ่นนี้เขา Google เร็วกว่าเนี่ยเขาควรจะเป็นผู้นำโลกเนี่ย
อืมอืม
และที่เหลือนี่จะไปถ่วงน้ำตายกันเลย
อืม
มันต้องหาทางให้ทุกคนอยู่กันได้แต่อาจจะสลับบทบาทกันใหม่ อาจจะสลับบทบาทกันใหม่
อืม
การฟังอาจจะต้องมีมากขึ้น
อืม
มาทุกวันนี้ผมว่าเมืองไทยกำลังสับสนเรื่องอัตลักษณ์ของความเสมอภาคและเท่าเทียม
อืม
อย่างตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนเรียกคุณลูกค้าคุณลูกค้าเขาไม่ยอมเรียกเราว่าพี่ละหรือลุงละหรือนาละ
อืม อืม อืม
ถามดูก็เพราะหนึ่งมันจะได้ไม่กระเทือนใจคนนั้นเดี๋ยวหาว่าแก่แต่อีกเหตุผลหนึ่งคือผมรู้สึกสังคมมันห่างเหินกันมากขึ้น
อืม อืม
มันเหมือนว่าไม่อยากจะนับญาติกันละ
อืม
ไม่อยากจะเป็นพี่เป็นน้องกันละอยากจะเป็นคนอื่น
อืม
เพื่อจะได้เท่ากัน ทีนี้ความเท่ากันเนี่ยมันไม่เข้ากับธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นสัตว์สังคม
อืม
ผมคิดว่าทุกเจนมันจะต้องมาซึ่งผมคิดว่าเพื่อไทยสะท้อนตรงนี้ได้ดีกว่า
อ่ะคุณจักรภพบอกเลยเมื่อสักครู่คือ ไม่มีนายกคนไหนผู้นำคนไหนหรอกทำงานคนเดียวเก่งคนเดียว
ครับ ครับ
เป็นทีมทั้งนั้นแหละนี่ดีเปิดให้ชัดเลยผู้มีอิทธิพลทางความคิดของนายกแพทองธารคือคุณทักษิณ
ครับ ผมคิดว่าเดาได้เลยว่าทิศทางจะไปทางไหนอย่างเมื่อวานแกก็พูดไปละถูกไหม
อ่า คุณช่อ ต่อให้คุณเป็นคุณพิธาคุณธนาธรหรือจะเป็นคุณเทงก็ต้องมีทีม
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาชัดไปเลย มันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจ concept ของความเท่าเทียม คุณจักรภพบอกว่าสังคมตอนนี้อาจจะสับสนกับเรื่อง concept ของความเท่าเทียมนะ
เอากลับไปเรื่องเท่าเทียม
ดิฉันคิดว่าเท่าเทียมเนี่ยสำหรับเราแล้วกันนะเราไม่ได้มานั่งบอกว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าเท่าเทียมสำหรับเราคืออะไร
อืม เออ อืม อืม
คือความเท่าเทียมทางโอกาสค่ะ
ค่ะ
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราทั้งประเทศจะรวยเท่ากันหรือจนเท่ากันก็ไม่ดีถูกไหมคะไอ้จนเท่ากันนี่อาจจะเป็นไปได้นะแต่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม เออ ฮะ
แต่ว่า
รวยเท่ากันเป็นไปไม่ได้
รวยเท่ากันนี่เป็นไปไม่ได้แน่นะคะสวยเท่ากันหล่อเท่ากันเป็นไปไม่ได้แน่ถูกไหมคะแต่โอกาสที่เท่ากันนั้นเป็นไปได้
อืม อืม อืม
ปัญหาก็คือณวันนี้โอกาสของแต่ละคนนั้นเท่ากันหรือไม่
คือ
โอกาสของคนที่จะได้แสดงความสามารถในฐานะผู้ที่เข้ามาใหม่ในการเมืองแต่ปราศจากเส้นสาย
อืม
connection กับกลุ่ม establishment เก่าคือกลุ่มชนชั้นนำเก่าเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้รับอนุญาตนะ ในขณะที่คุณจักรภพบอกว่าแล้วคนแก่ไม่ทันโลกจะเอาเขาไปถ่วงน้ำหรืออย่างไรในขณะเดียวกันดิฉันคิดว่าปัญหาที่ใหญ่มากๆของสังคมตอนนี้ก็คือคนใหม่ที่เขาอยากจะเกิดแล้วเขารู้สึกว่าเขามีศักยภาพและความสามารถเขาไม่ได้เกิดปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนแก่ถูกใครจับไปถ่วงน้ำค่ะ
อืม อืม
แต่คนใหม่เนี่ยถูกกดอยู่ในน้ำไม่ให้เกิดขึ้นมาได้ทั้งที่เขาก็รู้สึกว่าเขามีศักยภาพเหมือนกันอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดถึงพวกอนาคตใหม่ด้วยนะ
อืม อืม อืม
เราพูดถึงแม้แต่ในวงราชการเนี่ยข้าราชการเพื่อนดิฉันเนี่ย ได้รับทุนการศึกษาไป
อืม
จบจากมหาวิทยาลัยดีๆทำงานเก่งจำนวนมากแต่ก็ต้องเข้ามาสู่ในระบบที่มันไม่ใช่ merit system อ่ะมันไม่ใช่ระบบที่ทำดีได้ดีแต่มันอยู่ที่ระบบว่าชงกาแฟให้นายถูกใจหรือเปล่าเป็นลูกใครเป็นหลานใคร
อืม
ดิฉันคิดว่าภายใต้ระบบแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนจำนวนมากสมองไหลไปต่างประเทศนะ
อันเป็นกำลังจะสื่ออะไรถึงเรื่องที่เราคุยกัน
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือโอกาสที่เท่าเทียม กันระหว่างนักการเมืองเนี่ย
คุณกำลังพูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งเพราะเป็นลูกคุณทักษิณใช่ไหม
มีอยู่หรือไม่ ไม่ใช่ผิดเลย ไม่ได้พูดถึงไม่ได้คิดถึงคุณอิงอยู่เลยตอนนี้
อืม
ดิฉันกำลังคิดถึงเรื่องอะไรรู้ไหมคะองซานซูจีคุณเห็นบทบาทขององซานซูจีเนี่ย
อืม
องซานซูจีก่อนรัฐประหารนะเราไม่ได้พูดถึงบทบาทตอนนี้นะ
อืม
บทบาทขององซานซูจีเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่ารัฐธรรมนูญของเมียนมา สร้างขึ้นมาเพื่อกีดกันองซานซูจีโดยเฉพาะ
อืม
คือมี section หนึ่งเลย
ใช่
ของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ว่า
อืม
คนที่มีคู่ครองหรือลูกเป็นชาวต่างชาติเนี่ยไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีได้ก็คือไม่ให้องซานซูจีเป็น
อืม เออเออ ใช่
คล้ายๆกับ
เกือบจะใส่รูปกันไปอยู่แล้ว
เกือบจะใส่ไปอยู่แล้วว่าชื่อองซานซูจีไม่ให้เป็นอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนชื่ออีกแต่ว่าองซานซูจีเมื่อได้รับชนะเลือกตั้งมาเนี่ยเขาเลยสถาปนาตำแหน่งขึ้นมาใช่ไหม
เออ เออ เป็นตำแหน่งไม่ใช่พูดเนี่ย
เป็น State Councilor เป็นมุขมนตรีแห่งรัฐแล้วก็ให้ประธานาธิบดีเนี่ยก็พูดง่ายๆเป็น
อืม อืม
puppet ก็คือก็ดำรงตำแหน่งไปเป็นทางการเป็นพิธีการไปดิฉันคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยรู้สึกแบบเดียวกัน
อืม อืม อืม
ก็คือ ก็ถ้าผมลงเลือกตั้งผมก็ชนะอยู่แล้วแต่ผมทำไม่ได้
อืม
ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นได้อยู่แล้วแต่ผมเป็นไม่ได้
อืม
ผมก็เลยต้องให้มีคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนผม
อืม
เพราะว่ากฎหมายมันไม่ให้ผมเป็นรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้ผมเป็น แล้วผมก็จะเป็นความแตกต่างมาอยู่ตรงนี้ค่ะองซานซูจีนะวันนั้นนะ ได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนทั้งประเทศจริงๆคุณทักษิณนะวันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าฉันทานุมัติที่หนุนคุณทักษิณในฐานะผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันกลับมาที่เรื่องโอกาสที่เท่าเทียมกัน
อืม
ดิฉันไม่แน่ใจจริงๆว่าการที่คุณทักษิณมาอยู่บนสถานะแบบนี้ได้ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามคุณทักษิณได้รับแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นต้นดิฉันจะสบายใจกว่านี้มากนะคือตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอนายกเข้าสู่ตำแหน่ง
อืม ยังไม่มี อืม
อย่างเต็มรูปแบบเป็นทางการก่อนก็คงจะตั้งนะคะคงจะตั้ง
เป็นทางการ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ผมคิด
ดิฉันคิดว่าคงจะตั้ง
เอาคุณจักรภพเห็นยังไงประเด็นนี้
ว่าเรื่องความ
เหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยจริงๆมี mission ที่ต้องการ จะทำแหละแต่ด้วยข้อจำกัดคือเข้ามาไม่ได้
ใช่ แต่ mandate ที่อยู่กับที่ได้จากประชาชนก็ไม่ชัดนะ
แล้วมันมีคำถามว่ามันไม่เหมือนกับองซานซูจีเพราะนั้นคือ ถล่มทลายแต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วคุณทักษิณ
คือผู้นำการเมืองเนี่ย พอมันมีอะไรที่ไม่ชัดเช่นคะแนนห่างกัน10ที่นั่งเนี่ย
อืม
เขาต้องทำอะไรต่อนั่งเฉยร้อยใครมาทำให้ชัดเลย
อืม
ตัวเขาต้องทำให้ชัด
อืม
นั่นคือหมายความว่าในเมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องจำนวนที่นั่ง ในสภา
อืม
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องต่อสู้กัน10ที่นั่งเนี่ยต้องบอกมันไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่ทางนี้ชนะ
อืม
เพื่อไทยตามหลังอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ใช่ 151 141
ปฏิเสธไม่ได้ แต่10ที่นั่งมันเป็น10ที่นั่งที่ยังพอพูดกันได้ ว่าประเทศไทยมาถึงจุดที่เป็นทางแยก
อืม
ระหว่างสองขั้ว
อืม
จริงๆสิ่งที่ทั้งสองพรรคควรทำเนี่ยคือการแพ็กเกจนโยบายตัวเองแล้วมาสู้แบบขั้ว
อืม
เพื่อให้มันชัดเลย
อืม
และคราวหน้าต้องยอมรับแล้วนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามที
อืม
อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะไม่ใช่ของพรรค
อืม
สำหรับเรื่องความเสมอภาคในโอกาสเนี่ยตรงนี้ไง ที่ตรงนี้อยู่กันแล้วก็ได้พูดตรงๆนะ รู้สึกคือเข้าใจในทัศนะของอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนแต่ไม่เข้าใจวิธีการ คือในเมื่อ เราอยากใช้โอกาสกับประชาชนทำไมไม่มุ่งไปที่ประชาชนทำไมเอาหัวไปชนสิ่งที่แข็งกว่าล่ะ ทำไมไม่ empower คน ในเมื่อคนไม่มีเนี่ยจะไปสู้กับทางนู้นทำไมเนี่ยมันจะต้องอ้อมกลับเข้ามา
อืม
เอาที่ประชาชนก่อน <coughs> ประชาชนคนที่ไม่มีในวันนี้
อืม
ผมนี่คิดอย่างนี้นะเอาว่าความเห็นส่วนตัวนะ
อืม
พอประชาชนแข็งแรงขึ้น เขาจะมีปัจจัยสี่ ที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตแล้วก็จะมีชีวิตรอดต่อมาได้เพื่อจะแสดงจุดยืนในการเมือง
อืม อืม
ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยประเทศของเขานะ ไม่ใช่ของแค่เรานะ
อืม
ประเทศของเขาเพราะนั้นประชาชนต้องร่วมกันตัดสินผมคิดว่าการ empower คนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญกว่าในเวลานี้
ให้ดิฉันตอบเลยใช่ไหมคะ
ตอบเลย
คือ
ประเด็นที่ตั้งมาเนี่ย
เรื่องของ โอกาสที่ไม่เท่าเทียมกันฉันต่อให้จบนิดเดียวเพราะเดี๋ยวมันจะประเด็นไม่ชัดนะคะ เวลาที่ฉันพูดถึงโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกันไม่เกี่ยวกับว่าคุณอิงเป็นลูกของคุณทักษิณเลยได้เป็นนายกไม่ใช่ดิฉันกำลังพูดว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ได้รับโอกาสมากกว่าที่นักการเมืองที่ได้รับแมนเดตจากประชาชนคือชนะเลือกตั้ง
อืม อืม อืม
ได้รับ
อ๋อ
อืม
นะคะ
อืม
ชัดนะ
อืม
คะนี่คือโอกาสที่ไม่เท่าเทียมและเป็นโอกาสที่ไม่ได้หยิบยื่นให้โดยประชาชนด้วย
อืม
เรื่องนี้คือความไม่เท่าเทียมทางโอกาสในขณะเดียวกันเท่ากับความไม่เท่าเทียมทางอำนาจด้วยว่าประชาชนไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุดที่แท้จริงในประเทศนี้
อืม อืม
กลับมาที่ประเด็นของคุณจักรภพเมื่อสักครู่เรื่องวิธีการ
ที่ถามมาเนี่ย
อันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดระหว่าง เพื่อไทยกับก้าวไกลพูดถึงก้าวไกลแล้วกันนะเพราะว่าเราพูดถึงช่วงของการตั้งรัฐบาลนะคะ
เรียกก้าวไกลกันแล้วกันอ่ะ
เวลาเรามีหลายพรรคหลายเจเนอเรชันเราจะเริ่มสับสนชีวิต
เรียกก้าวไกล
การที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยหรือพรรคใดๆก็ตามจะไปรวมกับพรรคใดหลังเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะคะมันไม่ปกติด้วยเหตุผลประการเดียวก็คือ
อืม
ตอนที่คุณหาเสียงเนี่ยคุณหาเสียงว่าคุณจะไม่ร่วมกับใคร
อืม
แล้วก็ได้รับฉันทามติจากประชาชนมา
อืม
ประชาชนที่เลือกเพื่อไทยก็เลือกด้วยนโยบายที่เพื่อไทยหาเสียงถูกไหมคะเพื่อไทยหาเสียงว่า
อืม
ไม่จับมือกับคนทำรัฐประหารถูกไหมคะไม่รวมกับพรรคลุงซึ่งเป็นการประกาศหลังจากที่ก้าวไกลเนี่ยเปิดเรื่องมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเพราะฉะนั้นประชาชนที่เลือกเพื่อไทยไปเลือกเพราะว่าความเข้าใจนี้
อืม อืม อืม
ถึงเวลาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเลือกวิธีการที่ ถ้าพูดภาษาคุณจักรภพก็คือไม่หัวชนฝา เรารู้ว่าเราสู้กับอำนาจที่ใหญ่กว่าเราเราก็ต้องไปตามสถานการณ์การไปตามสถานการณ์ที่ว่านั้นก็คือการ ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่สัญญาไว้ตอนหาเสียง
อืม
ก็คือไปรวมกับพรรคฝั่งตรงข้ามเป็นที่มาของคำว่ารัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าในเมื่อพรรคเพื่อไทยเลือกวิธีการแบบนี้
อืม อืม
ก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยนะคะก็คือวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างกันเช่นเดียวกับที่คุณจักรภพไม่เข้าใจว่า
อืม
ทำไมพวกเราถึงเลือกวิธีการที่เรียกว่าหัวชนฝาก็รู้อยู่แล้วว่าคุณสู้เขาไม่ได้เนี่ยดิฉันก็ไม่อาจเข้าใจได้ว่าสำหรับคนที่โดนรัฐประหารมาแล้ว2ครั้งโดนยุบพรรคมาแล้ว3พรรค
อืม อืม
นายกรัฐมนตรีถูกเอาออกจากตำแหน่งมาแล้ว4คนโดยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ดิฉันก็ไม่เข้าใจเช่นเดียวกันว่าทำไมพรรคเพื่อไทย
ถึงยอมและยังเชื่อ
ถึงยอมแล้วก็เชื่อว่าจะต้องดีลกันไปแบบนี้เรื่อยๆเพื่อจะถึงชัยชนะในสักวันหนึ่ง
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราไม่สามารถบริหารประเทศด้วยความโกรธและความเกลียดได้
อืม
เราทำไม่ได้
ไม่สามารถบริหารประเทศด้วยความโกรธเกลียดแค้น
จะต้องเอาความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกดิบอันนี้ raw feeling เนี่ยมาใส่กระบวนการ
อืม
ซึ่งการใส่กระบวนการเนี่ยต้องยอมว่าตัวเองอาจจะ สีถลอกไปด้วย
อืม
ผมถอยตั้งหลายหนแล้วในชีวิต
อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดถูกทำถูกมาตลอด
อืม
แต่ยอมรับว่าวิวัฒนาการของตัวเองกับของสังคมเนี่ยมันคลอกันไป
อืม
คือพูดง่ายๆว่า เราคงต้องนั่งคุยว่าทำยังไงที่ทุกกลุ่มเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ ในระยะที่ประชาชนยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเอาข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งวันหนึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้มันอาจจะคลอไปอย่างนี้ เคยมีนักวิชาการอเมริกันคนหนึ่งโจเซฟไรท์ที่บอกว่าเมืองไทยไม่เหมือนชาวบ้านครับ
อืม
เมืองไทยไม่มีผิดมีถูกนะ เมืองไทยเป็นเรื่อง balancing act เหมือนโมบายที่แขวนอยู่บนเพดาน
อืม ไม่เอกฉันท์
ให้สองข้างมาเท่ากันแต่พอละ
อืม
ไม่ได้แปลว่ามันต้องออกมาสวยหรือออกมาถูกนะ
อืม
ขอให้มันเท่ากันพอละ
อืม
เป็นดุลยภาพแบบไทย ซึ่งผมต้องยอมรับว่าถ้าเกิดผมย้อนกลับไปตอนที่คุณชอบผมก็ไม่เห็นด้วย
อืม
ผมก็ไม่เห็นด้วยผมเห็นแบบที่คุณช่อเห็น
อ่า
ในตอนนั้นแต่เมื่อเวลาผ่านมา
ที่ยอม
คือ
ข้ามขั้ว
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นล่ะความรู้สึกตอนนั้นนะ
แล้วก็ยังเชื่อเขาอีก
ใช่
ว่าทั้งที่โดนทำมาแล้วอย่างที่คุณช่อถามคุณจักรภพ
แต่ประเด็นคือถ้าเกิดคุณทักษิณเกิดบอกว่าผมจะมาด้วยความโกรธผมจะล้างแค้นเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกบ้านเมืองจะเป็นยังไงนะ
อืม อืม
คุณทักษิณพูดเมื่อวานนี้บอกว่ามันจะเป็นต้องข้ามผมโดนหนักสุด
อืม
ผมว่าก็จริงนะ
อืม
ถ้าดูตามพฤติกรรมทางการเมือง
อ่า
ทีนี้ถามว่าแล้วทางจะเป็นยังไงต่อ คนรุ่นที่โดนกดเอาไว้เนี่ยอย่างที่คุณช่อพูดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงอาการประท้วงหรือความโกรธมีสิทธิ์ตลอดและเป็นหน้าที่โดยที่ต้องแสดง
อืม
แต่ว่าทำยังไงที่มันจะมีการ แพ็กเกจมีการจัดรูปแบบของมันออกมา
อืม
และเป็นในทางที่ว่า
อืม
ลูกไม่สบายใจนะพ่อแม่มีอำนาจมากกว่าแต่เห็นบ้างสิ
อืม อืม
ว่าเขาไม่สบายใจนะ
อืม
ทำยังไงที่กลไกแบบครอบครัวที่ดีอ่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นกลไกของสังคม
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมพยายามคิดอยู่
อืม